ท่า incline full plank นะครับท่านี้นะเหมาะสำหรับมือใหม่ที่เพิ่งหัดเล่น plank นะครับรู้สึกว่าการเล่น plank เนี่ยโอ้มันยากจังเลยนะครับทำยังไงให้แบบรู้สึกว่าเฮ้ยต้องเกร็งท้องทำไงให้หลังไม่แอ่นนะครับเริ่มจากท่านี้ก่อนนะครับนักเรียนทุกคนจำไว้นะครับว่าเมื่อไรก็ตามที่เราทำท่า plank หรือวิดพื้นนะครับแล้วมือของเราเนี่ยมันขึ้นมาสูงจากพื้นขึ้นมานะครับเช่นทำบน bench หรือว่าทำบนเก้าอี้เนี่ยนะครับมันจะทำให้เราควบคุมร่างกายได้ง่ายขึ้นนะครับดังนั้นอุปกรณ์ที่ควรจะต้องมีนะครับคือจะเป็นม้านั่งแบบนี้ถ้าไม่มีก็ใช้เก้าอี้นะครับที่มันค่อนข้างมั่นคง หรือจะเป็นโซฟาหรือทำกับขอบเตียงก็ได้นะครับทีนี้ท่านี้นะครับก็คือท่า plank เนี่ยหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ full plank incline full plank หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับเราก็จะ แค่นี้เองนะครับจริงๆท่านี้เบื้องต้นง่ายมากแต่รายละเอียดของมันนะครับเดี๋ยวเรามาดูไปทีละข้อนะปกติแล้วนะครับเราทำท่า plank เนี่ยนะครับจุดประสงค์คือเราต้องการจะ เกร็งร่างกายค้างไว้นะครับให้เป็น ตรงเป็นเส้นตรงลักษณะนี้นะครับเป็นเส้นตรงแบบนี้โอเคไม่แอนแบบนี้นะครับแล้วก็ไม่หลังค่อมแบบนี้นะครับทีนี้พอมันเกร็งเป็นเส้นตรงแบบนี้เนี่ยนะครับสิ่งที่จะได้ก็คือกล้ามเนื้อท้องนะครับแล้วก็พวกกล้ามเนื้อที่ควบคุมสะบักนะครับร่างกายส่วนบนของเราเนาะดังนั้นท่านี้นะครับสิ่งที่อยากให้นักเรียนสังเกตดูนะครับคือคอของเรานะครับจะไม่เงยขึ้นแบบนี้นะครับเราจะหน้ามองตรงลักษณะนี้นะครับจากนั้นเนี่ยดูนะครับให้เราเกร็งก้นนะครับแล้วก็เหยียดขาให้ตรง แบบนี้นะครับแค่นี้ไหล่ของเราไม่จมลงแบบนี้นะครับให้เราดันไหล่ไว้ลักษณะนี้นะครับตอนนี้จะเป็นเส้นตรงนะครับแต่ถ้าเกิดว่าผิดคือ ปล่อยตัวลงมาแบบนี้นะครับหรือว่าเป็นอย่างนี้นะครับก็คือสิ่งที่ผิดนะครับทีนี้อีกข้อหนึ่งที่อยากให้สังเกตคืออย่าแอนหลัง อันนี้เห็นไหมครับว่าหลังแอนเป็นเส้นโค้งเลยปวดหลังนะครับวิธีแก้คืออย่างนี้ให้หายใจออก เกร็งท้องนะครับและเหยียดเข่าให้ตรง แบบนี้นะครับให้จินตนาการว่าเราถีบนะครับถีบขาเอาไว้นะครับทีนี้ท่านี้นะครับ1ครั้งเนี่ยคำถามคือเราจะนับยังไงเป็น1นาทีหรือว่านับเป็นวินาทีนะครับนักเรียนสามารถนับเป็นวินาทีก็ได้นะครับหรือว่าถ้าใครที่แบบเริ่มเก่งแล้วนะครับให้นับเป็นลมหายใจหายใจเข้าท้องป่อง หายใจออกท้องแฟบ นับเป็น1ครั้งนะครับหรือว่ามือใหม่ง่ายๆเลยก็นับเป็นวินาทีก่อนก็ได้นะครับส่วนใครที่รู้สึกว่าทำแล้วนะครับเจ็บข้อมือก็อาจจะเปลี่ยนเป็น elbow แบบนี้ ก็ได้เช่นกันนะครับสามารถทำแบบนี้ก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าทำแบบนี้แล้วเนี่ยนะครับลองดัดแปลงดูว่าแบบไหนง่ายกว่ากันนะครับสามารถที่จะควบคุมตัวเองได้ดีกว่ากันนะครับเดี๋ยวเราไปลองดูนะครับตัวอย่าง1เซตครับ